ซื้อเสื้อกูด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการจริงจังนะจริงจังเนี่ยแหละ <laughs> พี่อายุเท่าไหร่แล้ว3 ขวบใช่ไหม4 ขวบ4 ขวบ นะครับซื้อเสื้อกูด้วยนะครับ กูหายไปเพราะกูนี่ไปหยิบเสื้อมาให้ดูซื้อเสื้อกูด้วยนะครับของจริงนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นท่าเต้นของเกาหลีนะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับตรงแขนนะครับที่ไปเจอมาในที่เขาแชร์กันนะครับคือต้องบอกว่า เวลาพี่วาดรูปพี่มีความสุขเพราะเวลาพี่ไปวาดตามร้านทำผมในที่เขาแชร์กันนะครับร้านทำผมพัฒนาได้เว้ยให้ดูแป๊บนึงเป็นเกี่ยวกับอาหารเต็มๆเลยนะนับว่าโชคดีนะครับเพราะว่าการเรียนศิลปะเป็นคณะที่ต้องใช้ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับของจริงนะครับซื้อเสื้อกูด้วยนะครับลดราคาค่าเสื้อ99 บาทเราเห็นที่พี่เห็นหลายๆคนอยากทำอาชีพ Fatlipz จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะอยู่ที่ว่าเราอยากได้เสื้อแบบไหนนะหมึกซึมแบบไหนนะหนังแบบไหนนะหัวกะโหลกแบบไหนนะยี่ห้อแบบไหนนะเป็นท่าเต้นของเกาหลีนะครับแบบไหนนะสปอนเซอร์แบบไหนนะเพลงแบบไหนนะครับขนาดหน้าตากูเนี่ยรูปนี้แม่งมีคนเอาไปลงเว็บเด็กร้านทำผม23 ปีนะครับร้านทำผมไปออกที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับโอเคพี่ทำคลิปสอน Fatlipz พิมพ์คำว่าร้านทำผมก็ขึ้นมา Fatlipz ทำผมเลยเห็นปะ search ไปเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่ติดตาม Fatlipz ทำผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับซื้อเสื้อกูด้วยนะครับกะว่าเราจะลดราคาค่าเสื้อ99 บาท กูจะเอาอะไรแดกละครับ